สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในสันเขื่อน ห้วยศาลานะครับ นี่คือน้ำอยู่ในเขื่อนห้วยศาลาเนาะ สิแนมไปก็จะเห็นเทือกเขานะครับพนมดงรักนะครับด้านหลังนู้น เนาะ เป็นแนวสันเขื่อนตรงนี้เป็นเขื่อนห้วยศาลานะครับ ตัวนี้แนวสันเขื่อนก็จะมี แนมเห็น นะครับแนวสันเขื่อนก็จะเป็นทอดยาวประมาณ เป็นกิโลได้นะครับ เนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเนาะเซลฟี่ วันนี้พาครอบครัวมากินอาหาร เขื่อนนะครับเมื่อกี้ไปกินอาหารเขื่อนมาเนาะ เจ้าสมุทรนะครับสุดยอดอาหาร พ่วงสมุทรบ่ มีหาดทรายน้ำอยู่ทั้งอยู่ในเขื่อนนะครับ มีที่พักที่เช่าพร้อม กินข้าวแล้วเมื่อกี้ก็มาถ่ายรูปทั้งสันเขื่อนนะครับก็อยากถ่ายรูป ให้พี่น้องถ้าเฮาได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่า ศรีสะเกษนะครับอำเภอภูสิงห์นะเขื่อนห้วยศาลาพิกัดอำเภอภูสิงห์ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นตำบลโคกตาลเนอะเขื่อนเนี่ยเนาะ บ่ไกลบ่ไกลนะครับจากอำเภอขุขันธ์มาประมาณ สามสิบโลนะครับก็จะ ฮอดเนาะ อากาศเย็นสบายนะครับ ทั้งเทิงก็สิพ้อน้ำแล้วก็แนมเบิ่ง บรรยากาศข้างหลังก็สิเป็นเทือกเขาสวยงามเนาะ อย่าสิย้อนแสงแหน่ทั้งนี้ก็เป็นเทือกเขา เนาะก็สิมี นักท่องเที่ยวถ้าเฮาเนี่ยมาถ่ายรูปเนาะ นะมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปปีใหม่เนาะมื้อนี้เป็น สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะสำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดมื้อนี้ พามาเบิ่ง เขื่อนห้วยศาลานะครับ ปีนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ปล่อยน้ำนะครับเขาบอกว่าสิปล่อยน้ำประมาณกลางๆเดือนนี้นะครับ กลางๆเดือนมกราเนาะเพื่อสิให้พี่น้องเฮา ผู้ที่อยู่ในแนวเขตชลประทานได้น้ำ ไปเฮ็ดนาปังเนาะครับเออรอบๆทั้งใต้นี่ก็แนมเบิ่งสวยงามเนาะ อากาศเย็นสบายมีแต่สวนป่ายางเนาะครับยางพาราเนาะ แนมไปบรรยากาศนะครับเย็นสบายเขียวเนาะ ก็จะมี พี่น้องเฮาแถวนี้เพิ่นเอางัวมาปลูกมาไล่ธงเนาะ งัว นะครับ ตามแนวสันเขื่อน น้ำก็มีหลายพอสมควรนะครับปีนี้เพิ่นบอกว่าน้ำหลายอยู่เนาะ ก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เห็นแน่นะครับว่าบรรยากาศ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี เฮา นะครับเบิ่งบรรยากาศเย็นสบาย อุณหภูมิเอ่อ ยี่สิบนะครับอุณหภูมิยี่สิบเย็นสบายพี่น้องเนาะทั้งแนวสันเขื่อนสูงแฮะ ลม สวยงามโอ้ลมโตเย็นสบายเลย นี่ นี่ พามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆวันนี้พาน้องพัดมานำ เออพัดเพิ่นก็มา บ้านมื้ออื่นเพิ่นก็สิไปเตรียมไปโรงเรียนเนาะไปเฮ็ดงานบ่ไปเรียนไปสอบกีฬา อ่ะมื้อนี้พา อยากเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่เด้อครับเด้อติดตามเกษตรก้าวหน้า ห้าจี ตาเฮา มื้อนี้อาจสิ มาถ่ายภาพบรรยากาศแนวสันเขื่อนห้วยศาลานะครับ ให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าศรีสะเกษตาเฮาก็มี แหล่งท่องเที่ยวคือกันนะครับผู้ใดว่างมีเวลาเนาะวันหยุด อยากมารับลมเย็นๆนะครับบรรยากาศเย็นสบาย ก็มาถ่ายรูปหรือว่ามาขับรถมารับบรรยากาศเย็นๆได้เนาะ ก็สิมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเรื่อยๆทยอยมาถ่ายรูปนะครับ เป็นทีมเป็นกลุ่มเนาะทางแนวสันเขื่อนเนี่ย ก็ฝากติดตามนำเนี่ยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ย ผู้ใดต้องการอ่าต้องการ พิกัดกับเขื่อนห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์นะครับจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะ เออมาบ่ถือก็โทรติดต่อเกษตรก้าวหน้า ห้าจี พอน้องพัดได้นะครับเนาะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ สอง เก้า เจ็ด หก สามสำหรับมื้อนี้นะครับ บรรยากาศเขื่อนห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษพ้อกันใหม่นะครับเนาะสวัสดีปีใหม่ เฮงๆมันหมานทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ